วันนี้เราก็จะไปกางเต็นท์กันที่เขาค้อนะครับ ทุ่งอะไรนะแอน ฮะ ทุ่งแสลงหลวง พาเด็กน้อยไปครับเดี๋ยวตามไปชม
เตรียมสัมภาระกันมาแล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกาง
ดูร้านอาหาร ไหนกิน กิน
ไปไหน อ่ะนี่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 ดูพ่อสิ ไปไหน น้อง ไปแม่เรียกแล้วลูก แม่เรียกแล้ว
ขออนุญาตนะครับ
ตื่นพอดี
สามสิบหกจุดศูนย์นะครับจำของตัวเองด้วยนะครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ทุ่งแสลงหลวง นะครับเขาค้อ
เมนูนี้ก็มีหมูกระทะนะครับไส้ย่าง
หนองแม่ลา ไม่ได้เรื่องโอ้โห
กุ้งย่าง
อะไรวะ
ติดไหมนะใช้งานเดียว
นี่ครับ
อ่าเดี๋ยวมาดูเด็กๆกันเด็ก
กินนมเหรอ โอเค
ๆจีครับมีสามห้อง
ดีครับ น้องคนนี้เหมือนท่าจะหนาวมากเลย
ทำอะไรอ่ะ ฮะ นน
โอ้ยไม่สนใจแล้วครับ
อากาศก็ กำลังเย็นๆครับ อากาศดีครับ ตอนนี้ เจิน
อันนี้มันเป็น
จุนจะไปไหน
ไอ้อุทยานใช่ไหม
นี่ ตื่น
เฮ้
หลายทีเขาจับขังเลย
เฮ้
เฮ้ย
เด็ เด็เด็เด็
<laughs> กูเลย ลาก่อน ติดแล้วครับ นี่ไงดวงอาทิตย์มาแล้ว วันนี้เราก็มีมาสองดวงครับ คุณครูลูกไปไหนอ่ะ
โอ้ยแจ้งแล้วอะ
ว่างแล้ว หลับหรอ อันนี้อย่าขึ้นครูนะครับ ใช่ไหมเป็นเวลาของแม่กับของพ่อเอาภาษามาเลย จะตุนตื่นคนแรกแล้วตอนนี้เวลาตีห้าครับผม
ฝากใจ
ตีห้าบ้าเลยสองทุ่ม
จุ๊บจุ๊บดิจุ๊บจุ๊บดิตุน
จุ๊บจุ๊บมาจุ๊บหน่อยจุ๊บมา